สวัสดียามเช้าครับ
สวัสดีครับผม
ทำอะไรเนี่ยเช้าเช้า อยากทำอะไรเนี่ย
อยากทำงาน
เฮ้ย
อยากทำงาน
พามาดูรถอะไรวันเนี้ยแต่เช้าเลยเนี่ย
ว่าไงครับ
ทำไมคันมันใหญ่จัง
เอาคันนี้เหรอ รถฟอร์ดครับ
นี่
Ford Ranger เครื่องยนต์ 2002 เกียร์ธรรมดาครับ ปี 2019 นี่ครับผม ได้เป็นรุ่น XL พัด
เป็น cab เหรอครับ
ได้เป็น cab เปิดนะเดี๋ยวขอเอกสารวางหลบก่อน
ได้ครับ
โอเค ก็ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับโฟ KR Smart Car ครับก็วันนี้สุดพิเศษครับจะมาจัดโปรโมชั่นกับ Ford Ranger เครื่องยนต์ 2002 แคปยกสูงคันนี้นะครับเป็นรถปี 2019 ตอนนี้นะครับราคาหน้าร้านลดลงมาเหลือ 359,000 บาทนะครับและสุดพิเศษไปมากกว่านั้นสำหรับพี่ๆทุกท่านลูกค้าทุกท่านที่รับชมกันในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมลดเพิ่มเติมอีก 20,000 นะ
อ๋อ
เหลือ 339,000 บาทครับ
โห
339,000 บาทเนี่ยก็จะผ่อนอยู่ประมาณสัก 6,000 กว่าบาทนะจะได้ฟอร์ดหล่อๆแบบนี้เลยก็เดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างด้านหน้ากันก่อน
ครับผม ได้ครับ
นะครับว่ารถ เป็นอะไรมาหรือเปล่า แต่ ที่สุดแล้วรถเราก็คือเดิมสวยทุกคัน
นี่
ก็มีใบ cer การตรวจสภาพอะไรให้แล้วเรียบร้อยนะนี่ต้องแจ้งก่อนนะครับนี่ครับผมเครื่องยนต์ ก็ได้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2002 นะเดิมๆเลยพวกสติกเกอร์
อืม
QR code บาร์โค้ดต่างๆอยู่ครบนะครับเดี๋ยวเริ่มตั้งแต่ด้านนี้เลย
ได้ครับ
น็อตฝากระโปรงครับอยู่เหมือนเดิม
โหเงาช่ำ
นี่ครับน็อตแก้ม เบรก ABS จะอยู่ด้านนี้นะ
อืมอืม
นี่ครับแล้วก็ รุ่นนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ เกี่ยวกับพวกระบบ เทอร์โบอะนะมันก็จะอยู่ทาง
เทอร์โบ ไบเทอร์โบปะ
ใช่
อ่า
เนี่ยพวกเนี้ย
นี่ไบเทอร์โบอยู่นี่จ้า
จะอยู่อยู่ด้านนี้นะครับผม
โอ้โห
ก็เรื่องของระบบหม้อน้ำนะ อันนี้เขาก็จะไม่ได้แบบมีฝาเปิดปิดให้แล้ว
อ่า
เขาก็จะ เติมน้ำที่กระปุกพักน้ำอาจจะอยู่ตรงนี้
อ๋อ
นะครับผมแล้วก็ระบบมันก็จะดูดไปแล้วก็ไปหมุนเวียนตามกลไกที่เขาได้ผลิตมา
อ่า
นะครับ
แล้วรุ่นนี้มีเจอหม้อน้ำเนี่ย
อันนี้เจ้าของเดิมเขาเจอมาแล้ว
อ๋อไม่มีแตกไม่มีรั่วนะ
ใช่ครับไม่แตกไม่รั่วครับผมไม่มีชนหนักด้านหน้าแน่นอน
ประกันโดยแม่ย่านาง
นี่ ใช่ครับ แล้วก็ด้านหน้า
อ่ะ
นี่ก็ฝากระโปรงก็โลโก้อะไรอยู่ครบนะแล้วก็รถเดี๋ยวจะต้องไปขัดล้างทำสปาให้ใหม่
ครับ
นะครับผม
ได้
ก็เรื่องของ คันนี้พวงมาลัยมันก็จะเป็นแบบ
ไฟฟ้าปะ
ไฟฟ้า
เฮ้ย
เพราะว่ามันก็จะเบาๆเลยก็เดี๋ยวอาจจะไปลองวนๆให้ดู
ครับผม
นะครับผม ไม่สนิท
<laughs>
<laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็เปลี่ยนใหม่ มาดูกันที่เรื่องของ
ล้อยาง เป็นไงครับ
ล้อยาง <laughs> ล้อแม็กอะไรยาง
<laughs>
ก็ล้อจะเป็นล้อเดิมจากศูนย์ฟอร์ดเลยนะ ยางเนี่ยเปลี่ยนใหม่ให้แล้วนะครับ
อ่า
เป็นลาย AT แล้วหล่อแบบนี้นะครับผมเป็นยางใหม่ปี 2023 นะครับ
อ่า
ก็ได้เป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีดก็จะเป็นเครื่องยนต์ 2.26 สปีด
ครับผม
จะระบุมาด้านข้างแบบนี้นะครับบันไดข้างคิ้วกันสาดครับผมมีให้เรียบร้อยนะ เดี๋ยวมาดูด้านนี้กัน ส่วนตัวคิดว่าคุ้มนะสำหรับ Ford นะครับ
อ่า ฟังก์ชันเขาเยอะปะ
ฟังก์ชันเขาให้มาก็ในระดับหนึ่ง
อืม
เพราะว่าอันนี้ก็อาจจะไม่ได้เป็นตัวที่ว่าท็อปมากขนาดนั้น
อ่า
นะครับผมแล้วก็แผ่นเพจจะอยู่ตรงซอกประตู cab ด้านนี้นะครับ
อ๋อนี่คือแผ่นเพจเขาใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
นี่โอเคอ่ะ
แล้วก็ในส่วนของเรื่อง ค่าอารมณ์อะไรเงี้ยบางทีบางท่านคิดว่าที่ว่ามันแพงมันอะไรเงี้ยแต่ผมคิดว่าเวลาแบบ
อ่า
service ทีนึงอะไรทีนึงมันก็คุ้มนะเพราะว่าส่วนมากเนี่ยมันก็จะได้แบบของแท้ ก็เปลี่ยนทีนึงมันก็ใช้ได้แบบยาวๆในระยะเวลาที่มันได้
อืม
service อะไรเงี้ย
ครับผม
คิดว่ามันก็คุ้มแหละก็คือคุ้มค่ากับราคาที่ว่าเราได้เปลี่ยนอะไรหรือเปลี่ยนอะไรพวกเนี้ยนะครับแต่ว่าถ้าเราเปรียบเทียบกับแบรนด์หลักเงี้ยแบรนด์หลักมันอาจจะมีแบบ แท้
อืม
เทียมเทียบแท้อะไรเงี้ยราคามันเลยแบบแตกต่างกันไปแต่ว่ามันก็จะอาจจะใช้ได้ไม่ได้นานขนาดนั้นแต่ว่าพวกเนี้ยเขาเน้นเป็นของแบบแท้ๆมันก็ตามราคาอยู่แล้วซึ่งราคาแต่ละชิ้นอะ
ครับผม สูงอ่ะ อืม
มันก็ ไม่ได้แบบแตกต่างอะไรกันเยอะนะครับแต่ว่าเราต้องคิดดูว่ามันได้แท้
ครับ
ก็คือเปลี่ยนรอบเดียวมันก็ใช้กันยาวๆเดี๋ยวแวะดูช่วงล่างนิดนึง
คัสซีเป็นไงครับพี่ฟุกผ่านไหมอย่างงี้
จะสีผ่านนะช่วงล่างนะครับผมต่างๆ ผ่านทุกจุด นะครับผม
อ่าเป็นตุก
แต่ว่าก็ อาจจะมีบ้างนะผมร่องรอยตามอายุการใช้งาน
ใช่ครับ
นะครับอันนี้ก็แจ้งชัดเจน นี่ครับผมช่วงล่างเดี๋ยวให้น้องโอมรีวิวดูช่วงล่างกันว่าได้อะไรมาบ้างนะครับ
ได้ครับผม ครับช่วงล่างก็มียางอะไหล่แต่เอ้ยยางอะไหล่มาให้นะครับลายยางยังอยู่เลยนี่ นะฮะ นี่แล้วก็เป็นเนี่ยเพลาเงาแบบดำฉ่ำๆเลย นะครับผมแหนบได้มา3แผ่นนะครับ นี่
ช่วงล่างนิ่มด้วย
นิ่มมะ
นิ่มขนาดเป็นกระบะ
อ่า
cab นะ
อ่า
ช่วงล่างก็คือแบบมันจะนุ่มๆหน่อยแล้วก็พวงมาลัยก็โอ้โหเบาๆนะครับเดี๋ยวพาอาจจะพาไปลอง
ใช่ พาไปเทส
ใช่ครับผม นี่ครับช่วงล่างด้านนี้เหมือนกัน
อ่ะเป็นไง โหยเรียกได้ว่าเหมือนกันทั้งสองฝั่งเลยนะพี่บุ๊ก
ใช่ครับ
อืมได้เงาฉ่ำครับ
ก็บอดี้รอบคันก็โอเคอะสีสันสวยงามนะ
อืมสียังเงาเงาอยู่เลยเนาะ
นี่ ใช่ครับผม
อันนี้ให้ดูภายในคร่าวๆเนาะ
ใช่ครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปอธิบายเรื่องออปชันด้านในกันให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับผม
ได้ นี่ โอเคครับ
ไปเดี๋ยวไปลอง
ไป test
test drive กันนะครับผม
ไปครับอันนี้ขึ้นกันแบบเร็วๆเลยนะ
ใช่ครับ ของเราก็คือไม่มีแบบ ตัดต่ออะไรให้กวนใจ นะครับ
เอาไปดูแบบเร็วๆเลยนะครับผม
ใช่ ไหนเดี๋ยววนตรงไหนดี เอาตรงไหนดีครับ
ไปไหมล่ะ
โอเค
โอเคไป
เดี๋ยวเบาเสียงกัน เริ่มดูกันที่เลขไมล์ครับ
นิดนึง
รถปี
เลขไหม
2019 เลขไมล์อยู่ 60,000 โลเอง
2019เลยนะ60,000โล
ใช่ครับ
น้อยนะครับ
ไมล์น้อยไม่เยอะหรอก
โอเค
แล้วก็ ถ่ายของเหลวจาก KR Smart Car ให้แล้วเรียบร้อยด้วย
อ่า อ่า
นี่
นี่
ก็ใช้ไปอีก10,000 โลนะครับก็
ครับ
ร่องรอยการเจิมก็จะมีตรงพวงมาลัยตรงเนี้ย
อ่า
นี้จากเจ้าของเดิมนะ
อย่างแรกเลย
ใช่ครับ พวงมาลัยก็จะเป็นระบบมัลติฟังก์ชันเนี่ยข้างหนึ่ง อันนี้ก็คือเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องเล่นนะครับ แล้วก็ด้านนี้ก็คือเกี่ยวกับเรื่องของจอแสดงผล
ครับ อ๋อ
ด้านหน้านี้นะครับ
อ๋อผมเห็นรอยเจิมข้างบนนิดนึง นี่ โอ้โห เอ้ยแต่รถนี่คือใหม่จริงนะอันนี้ยังไม่แกะออกเลยอะเจิมทับไปเลย
ใช่ครับ เขาเจิมถุง
เออ
เขาเจิมถุงแล้วก็มีเจิมตรงเนี้ยแล้วก็ผมเว่ลาแบบเราปิดไปเงี้ยมันก็จะ
ใช
ไม่ได้เห็นอะไร
<laughs> ไม่เห็นนะ
นะครับ
ปาไป test drive กันสักหน่อยนะ
ครับ
ว่า feeling การนั่งการขับขี่เป็นยังไงแบบเอาแบบไม่อวยอ่ะ อ่า
แล้วก็ Ford เนี่ย ดีข้อดีก็คือเขาจะมีแบบระบบเร่งเครื่องให้อัตโนมัติอันนี้คือขาขวาผมไม่ได้อยู่ที่คันเร่งนะ
อ่า อ่า
อันนี้เราอยู่ที่ขาซ้าย ขาซ้ายเวลาแบบเราชักคลัตช์ขึ้นมาหน่อยหนึ่งแบบปื๊ดอย่างเงี้ย แล้วเราแบบมีการเหยียบ ก้าวเข้าไปมันก็จะเร่งฮื้อสำหรับเวลาที่ว่าอยู่ในที่ทางชันๆมันก็มีข้อได้เปรียบเราไม่ต้องแบบเติมคันเร่งเยอะอย่างเงี้ยเนี่ยรอบมันก็ฟาด
ครับ อืม อ่ะขออนุญาตดูรอบหน่อย
เนี่ยประมาณเนี้ย เนี่ยครับ
อ่ะ
เนี่ยปล่อยคลัตช์ออกไปแล้วก็เนี่ยมันก็จะเร่งเร่งเร่งเงี้ย
เนี่ย ไม่ต้องตกใจนะว่ารถรวนหรืออะไรหรือเปล่า
ใช่ครับ เนี่ยมันจะประมาณนี้ซึ่งขาขวาผมอะยังไม่ได้เติมคันเร่งเลยนะ
อ่า
เวลาแบบอยู่ทางชันเราแค่แบบค่อยๆแบบขยี้แบบเยอะเยอะคลัตช์ขึ้นมาอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
มันก็จะบึ้มบึ้มมันก็มีระบบแบบเร่งเครื่องให้ในตัวถามว่าข้อดีคืออย่างน้อยๆอะรถมันก็จะไม่ถอยหลังตกเขาอะ
ใช่ ใช่
<laughs> อันนี้คือข้อดีแล้วก็ได้พวงมาลัยแบบเบาๆเลยนะ
นิ้วเดียวหมุนได้ปะ
ได้
เฮ้ย เฮ้ยอันนี้เรื่องจริงนะ
จริงๆจริง
ไม่ได้อวยเลยนะครับ
พวงมาลัยเบานะครับ
เบามากนะครับสำหรับบางคนอาจจะขับฟอร์ดอยู่แล้วอะคือแบบ
ใช่
รู้เลยอะ
ว่ามันดีดีอะส่วนตัวผมก็ว่าดีนะ
ดีไม่เมื่อย
แล้วก็คันนี้ก็ได้อ่ะกุญแจอาจจะเห็นไปแล้ว เป็นดอกธรรมดาได้มา2ดอก
อืม
นะครับอ่ะเดี๋ยวระหว่างนี้อยู่กับผมสักครู่หนึ่ง
ได้ครับ
นะครับผม
เดี๋ยวให้ผมไปเปิดประตูนิดนึง
นี่ครับก็เรื่องของเครื่องเล่นนะ เครื่องเล่นก็เชื่อมต่อ เชื่อมต่อมือถือได้นะครับผมเพราะมีระบบตรงนี้อยู่นะครับ นี่นะครับก็ปล่อยคลัตช์ออกไปปึ๊บเนี่ยเครื่องมันก็จะมีแบบระบบเร่งเครื่องเองนะครับแต่ว่าอันนี้เขาก็แจ้งเตือนอยู่ว่าประตูมันปิดไม่สนิทนะครับ โดยรวมก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับเรื่องออปชันต่างๆ ที่ได้มานะครับคิดว่าคุ้มค่ากับราคานี้อย่างแน่นอน
ครับ
ก็เดี๋ยวเราจะพาไปลองขับสักยูเทิร์นหนึ่ง
อ่า
นะครับผมว่า feeling ของรถ Ford Cab เนี่ยมัน
เป็นยังไง
ประมาณไหน
อ่า
ผมว่าคุ้มนะแล้วก็มันเหลืออยู่
คุ้ม
300,000 กว่าบาทเอง
339ป่ะ
ใช่ครับแล้วก็ไมล์เนี่ยมันขึ้นแบบดิจิตอลนะ
ถ้า339ไปเทียบกับ รถแบรนด์หลักอะ
ถ้าเป็นแบรนด์หลักก็คือจะได้เป็น
ธรรมดาไหม
เป็น All New D-Max
ครับผม
ตัวสัก ตัวแรกๆหรืออาจจะได้ที่ว่าเป็นเครื่อง 1,900 ตัวธรรมดา
อ่า
ถ้าเราเปรียบเทียบเอาปี 19 เหมือนกันนะ
ครับผม
เพราะว่าที่ผมขายปี 16 อ่ะมันตัวเตี้ยก็คือมันเป็นตัวเตี้ยด้วยเป็นตัวเตี้ยแคปธรรมดาเลยอันนั้นมันก็จะอยู่ประมาณ 300,000
อืม
แต่พอเป็นปี 19 ก็เนี่ยราคามันจะใกล้ๆกันแต่ว่าถ้าเป็นแบรนด์นิวสูตรเลยคุณลูกค้าก็จะได้ ตัวธรรมดาแคปเตี้ยธรรมดาสุดๆเลยเหมือนกันนะครับ
อืม ครับแล้วพี่ฟุก ขับ test สักหน่อยนะ
ใช่ครับนี่ให้ลองตกหลุมด้านหน้าเลยนะ
นิ่ง
ก็โอเคครับ แล้วเดี๋ยวเราจะพาแบบวิ่งเลนซ้ายอ่ะ
นิ่งนะ อ่า
ให้ดูว่าเลนซ้ายอ่ะมัน
อ่ะคุขานะ
ใช่ครับที่ว่าถ้าลูกค้าหลายๆท่าน เวลาแบบเคยติดตามเรามาอย่างเงี้ยหรือเคยเดินทางมาเส้นเนี้ยจะรู้ว่าถนนเลนซ้ายอ่ะมันแย่จริงๆนี่เราก็จะพาลูดเลย
อ่า อ่า โอ้
นี่ครับ
นี่ผมไม่ได้เก่งเท่าไหร่เลยนะ
เนี่ย feeling ในการขับ ดี
โอเคอ่ะ
ไม่กระแทกถ้าว่าแบบมันกระแทกแบบว่า แบบเวลาถ้ามันกระแทกนะเสียงเราแบบจะสั่นๆ
<laughs> อืม
ฟังไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเงี้ยแต่เนี่ย ก็ถือว่า
สบายสบาย
นุ่มนิ่ม
อ่า
ครับสบายๆนะครับผมพวงมาลัยเบาๆจับแบบนี้ก็ได้แบบนี้ก็ได้แบบนี้ก็ได้แล้วแต่ท่านที่จะถนัดจับได้เลยแต่ว่า
อ่า อ่า
จับมือเดียวมันก็ได้
ใช่
เพราะว่าพวงมาลัยมันเบามันใช้งานง่ายนะครับ ไปเดี๋ยวเรายูเทิร์นกัน
ใช่ครับ
ก็ต้องขออนุญาตรถทุกท่านด้วยนะครับผมรถทุกๆคันที่ว่าผ่านเข้ามาในคลิปวิดีโอนี้
<laughs>
นี่ครับไฟลงไฟเลี้ยวอะไรใช้งานปกตินะแต่ก็ไม่ต้องห่วงนะครับผมเพราะว่าเรามีรับประกันให้นะครับเครื่องยนต์เกียร์กล่อง
ใช่
ECU เฟืองท้าย
ใช่ครับ
รับประกันให้เป็นปีๆเลยนะแล้วก็ ส่วนชิ้นส่วนอะไหล่ต่างๆช่วงล่างแอร์ไฟแบตเตอรี่ครับเราก็มีรับประกันให้เนี่ยผมไหลนะเบานะ
อืมดูดิอ่ะ
เนี่ย เบา นี่ขนาดแบบรถจอดแบบ
ใช่
นิ่งๆเลยนะ
ปกติรถจอดนิ่งๆเนี่ยหมุนแบบมันจะฝืดๆหน่อยเนาะ
มันจะเฟืดๆแต่เนี่ยเบาขนาดแบบดอกยางอ่ะมันต้องไปถูกับถนนอีกอ่ะก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ
เออ อ่า ผ่านนะครับ
ผ่าน
ข้อ จุดแข็งเลยนะอาจจะเป็นจุดแข็งของฟอร์ดเลยปะ
ใช่ครับ
เรื่องเกี่ยวกับพวงมาลัยอ่ะ
พวงมาลัยเบาเนี่ยเวลายูเทิร์นเสร็จก็ค่อยๆปล่อยมันก็จะค่อยๆคืนแบบนี้
อ่า โอ้โอเคเลยนะ
อัตราเร่งมันก็ดีแต่ว่าเราก็อาจจะแบบไม่ได้ลองแบบซัดแบบปื๊ดป๊าดอะไรแบบนั้นนะครับผมเราให้ดูแบบ
ใช่
feeling ในการขับว่าเนี่ยเวลามันใช้งานจริงอ่ะมันตอบโจทย์แล้วก็
อืม
ตอบสนองต่อความต้องการในพื้นผิวทุกพื้นที่
อ่า
เนี่ยเลนซ้ายจริงๆอ่ะดูแบบ มันไม่ได้จริงๆนะ
ใช่
ก็คือช่วงล่างมันอาจจะแบบมีการยุบตัวยืดตัวให้
ใช่
อยู่แล้วแต่ว่าพอมัน เป็นการที่ว่ามาขับอยู่ในรถอ่ะ
ครับ
มันก็จะช่วยซับแรงกระแทกได้เยอะ
ถ้าพูดถึงรถกระบะถ้าจะเอาให้นิ่มจริงๆต้องมีของด้านหลังปะ
ใช่ แต่ว่าถ้าเราเปรียบเทียบตัวเปล่าอ่ะ
เพราะว่า อ่า
ในตัวเปล่าอ่ะอีซูซุมันก็อาจจะไม่ได้แบบนิ่มขนาดนี้นะ
ใช่
ก็ลองหรือไม่ก็ลองจะมาลองเปรียบเทียบลอง feel ขับดูก่อนก็ได้ นี่มันก็มียัน6เกียร์ถ้าเกียร์6ก็อาจจะใช้ความเร็วสัก90ถึง100 ประมาณนี้
ครับผม ครับ
แต่ว่าถ้าวิ่งสักเกียร์4เกียร์5ก็อาจจะความเร็วก็อาจจะลดลงมา
ใช่
นะครับ
ก็โอเคนะ
อันนี้
feeling คนนั่งอย่างผม
ตอบโจทย์
เออไม่โยกไปโยกมานะ
ใช่ครับแล้วมันไม่โคลงเคงอ่ะแต่ว่าถ้าก็อย่างว่าแหละตามแบรนด์เราก็เลือกใช้งานให้เหมาะสมแต่ถ้าแบบเราเอาไปแบบจะบรรทุกอะไรเงี้ยมันก็ต้องไปในพวกของ
เออ ใช่ครับ
โตต้าอะไรพวกนั้นเพราะว่าถ้าเป็นอีซูซุบรรทุกก็อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์มากแต่ว่าถ้าแบบจะใช้งานอย่างเงี้ยขับนุ่มนิ่มขับสบายๆก็ต้องมาในแบรนด์ฟอร์ดนะครับ
ใช่ ตอบโจทย์เออ ใช่
ก็คุ้มแหละ กับราคาเท่านี้นะ
ถ้าทัศนวิสัยในการมองเห็นก็โอเคนะ
โอ้กว้างไกลเพราะรถมันเป็นตัวสูงด้วยนะครับ
กว้างเนาะเออ อึ๊บอ่ะนี่
นี่
ร้านเรา
เนี่ยเดี๋ยวลองออกตัวในทางชันนะ
อ่ะ
นี่เดี๋ยวถอยลงไปก่อน ถอยลงถอยลง
ไม่ต้องเลยไปนะ
โอเคอย่างเช่นเนี่ยเราชักคลัตช์ขึ้นมาอย่างเงี้ย
อืม
เนี่ยสมมติคันเร่งไม่ต้องนั่นเลยนะเนี่ย
เนี่ยเออ
รอบคันเร่งรอแล้วอะเนี่ย
อะไรแค่ขอให้เขาดูหน่อยพี่มองเห็นอยู่นะ
อันนี้เอาขาออกเลยนะ
อ่ะนี่
นี่ครับนี่ขนาดแบบค่อยๆปล่อยคลัตช์นะเครื่องก็เร่งมาพันกว่ารอบแล้วอ่ะเนี่ยขึ้นมาแล้วเนี่ย
ขึ้นไปแล้วนะ เนี่ย
ถ้าเราเหยียบคลัตช์มาจะมันลดมาหน่อยหนึ่งแล้วก็ปล่อยมันก็จะเร่งขึ้นไปต่อ เนี่ยโดยที่ว่าผมไม่ต้องเหยียบคันเร่งเลย
คันเร่ง อันนี้คือ
ตอบโจทย์
ระบบของเขา
ใช่ครับ
ผมปิดประตูแล้วนี่หว่า
ไม่เป็นไร <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราลงไปสรุปกันด้านล่างดีกว่าว่า
ด้านล่าง
คันนี้
เป็นอย่างไร
คุ้ม ค่ากับราคาหรือเปล่า เดี๋ยวจอดตรงนี้เลย ลมๆ
เดี๋ยวไปฮาฟ
แล้วก็นิดนึงช่องเล่นระบบเรดิโอก็มี
ได้ครับ
FM AM เนี่ยประมาณนี้นะครับผมแล้วก็อันนี้เป็นระบบเกี่ยวกับการเชื่อมต่อมือถือ
อืม
นะครับเพราะว่ามันสามารถรับสายวางสายได้นะก็เข้ามาที่บลูทูธนี่ก็
อ๋อ
เขาก็เคยเชื่อมต่อกันมาแล้วนะครับก็เชื่อมต่อได้
ใช่เออนิดนึงนิดนึงขอเกียร์ถอยหน่อยได้ไหมครับพี่ฟุก
ประมาณนี้ อ๋อเกียร์ถอย
แบบบางคน ทำไม่เป็นจริงๆนะ
เกียร์ถอยเนี่ยเขาเป็นผู้มาก่อนการ
อ่า
มาก่อนแบรนด์หลักนะแบรนด์หลักที่ว่ามีเกียร์ยกให้อ่ะ
เออ
ซึ่งฟอร์ดเขาทำมาก่อน
อ
เหยียบคลัตช์ครับยื
ม
กแล้วก็ดันข้ามล็อกมันก็จะเป็นเกียร์ถอยนะครับแต่ถ้าเราไม่ยกอ่ะมันจะไปเกียร์ถอยไม่ได้
ยกนะ นี่ ใช่ครับ อืม
มันก็จะอยู่ได้แค่เกียร์หนึ่งกับเกียร์สอง
ครับผม
แต่ถ้าเรายกปุ๊บเรายกอ่ะมันก็จะบังคับข้ามล็อกไปเลย
ได้ อ่า
แบบนี้นะครับ
โอเค
ไป
เพื่อสำหรับใครที่สงสัยจริงๆ
ใช่ครับผมไปเดี๋ยวไปสรุปกันข้างนอกดีกว่านะครับผม
เออ ได้ครับ โหเรียวจริงนะครับคลิปเรา อึ๊บ
ก็สำหรับคันนี้นะได้ Ford รุ่นแบบออปชั่นเยอะๆอย่างนี้เลยรุ่น XL Plus เงี้ยก็เป็น cab ตัวสูงครับปี 2019 เลขไมล์ 60,000 กว่าโล ถ่ายของเหลวให้แล้วเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็รับประกันหลังการขายมีให้ครับภาษีพรบมีให้นะแล้วก็ภาษีเนี่ยมันขาดไปแล้วก็เดี๋ยวรอไปต่อ ตอนโอน
ครับผม
นะครับผมหรือว่าวันรับรถเนี่ยเดี๋ยวเราต่อให้อยู่แล้วนะครับ
อ่า
ซื้อเงินสดครับ ไม่บวกแวตเพิ่ม พร้อมโอนเรามีเล่มให้พร้อมโอนอยู่แล้วเพราะว่าเนี่ยเราได้ทำการโอนย้ายเข้านครปฐมแล้วเรียบร้อยนะครับซื้อเงินผ่อนก็ฟรีทุกค่าดำเนินการครับไม่ได้เก็บค่าใช้จ่ายใดๆเลยจะอยู่สุดเหนือล่องใต้หรือว่าถ้าไม่อยากได้ส่วนลดครับ
ครับ
จะเอาเป็นอย่างอื่นเพิ่มเติมก็แจ้งเข้ามานะครับผมก็สำหรับคันนี้นะราคาหน้าร้านตอนนี้ปรับเหลืออยู่ 359,000 บาทครับแล้วก็สุดพิเศษครับวันนี้
ครับ
ลดไปเลยทันที 20,000 บาทสำหรับคุณลูกค้าทุกท่านที่รับชมในคลิปนี้นะครับผมก็เหลืออยู่ 339,000 บาทเท่านั้น
ครับผม
ซื้อสดซื้อผ่อนผมให้ราคาเดียวกันหมดเลยนะหรือว่าถ้า 339สักนิดนึงอะไรเงี้ยเดี๋ยวติดต่อนอกรอบมา
เฮ้ย นี
แจ้ง่ว่าเนี่ยดูผมรีวิวมา เดี๋ยวจะให้แอดมินหรือฝ่ายขายเนี่ยเดี๋ยวดูพิเศษให้อีก
ครับผม
ก็ ฝากด้วยนะครับผม ชื่นชอบครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันให้ด้วยครับผมหรือว่าต้องการติดต่อก็ได้เลยทุกๆช่องทางของ KR Smart Car ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ